สวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยครับกับช่องแก้วกัลยาพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบกันในช่วงสายๆวันอังคารนะครับผมมีมาแบ่งปันกันเหมือนเช่นเดิมนะครับผมวันนี้ก็ไม่เก่าค้าเขากันไปนะครับผมชื่นชอบองค์ไหนก็คักกันเข้ามาสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามหากท่านกดติดตามท่านจะไม่พลาดทุกๆ อี พี ที่ผมลงเพื่อใน อี พี นั้นครับอาจมีวัตถุมงคลเครื่องรางเหรียญคณาจารย์ที่ท่านอยากเช่าบูชาอยู่ก็เป็นได้โดยช่องของเรามีบริการเก็บเงินปลายทางสะดวกรวดเร็วทันใจของถึงมือท่านชำระเงินกับเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ได้เลยสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมครับเบอร์โทรผมขึ้นไว้ให้ด้านบนเรียบร้อยแล้ว ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เจ็ด สอง แปด เก้า ศูนย์ หก นะครับหรือจะทัก ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เจ็ด สอง แปด เก้า ศูนย์ หก เช่นกันนะครับผมและสิ่งสำคัญที่เรายังคงเน้นย้ำกันมาตลอดและเสมอมาวัตถุมงคลต่างที่มาต่างวาระทราบที่บ้างไม่ทราบที่บ้างเลยอยากจะฝากทุกท่านนะครับดูให้ละเอียดดูให้ชอบดูให้ตรงตามที่ท่านต้องการอันไหนผมไม่ทราบก็ต้องขออภัยแต่สิ่งที่มีให้กันอย่างแน่นอนครับคุยง่ายเป็นกันเองและราคาที่แบ่งปันนะครับผมเดี๋ยวผมมาเริ่มเป็นชิ้นแรกเลยเป็นพักกล่องก่อน นี่หลวงพ่อเงินออกวัดวังตะโกนะครับผมรุ่นฉัตรมงคลพุทธาภิเษกนะครับปีสามห้านี่นะครับรุ่นฉัตรมงคลหนึ่งชุดประกอบไปด้วยสามองค์นะครับจะมีรูปหล่อหลวงพ่อเงิน เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนี่นะครับ เป็นเนื้ออัปปะก้านะครับผมรูปหล่อนี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินปีสามห้านะครับผมเนี่ยเขาจะต่อโค้ด นี่สามห้านะครับผมรูปหล่อ หนึ่งชุดมีรูปหล่อ มีจอบเล็กและจอบใหญ่นี่อันนี้จอบใหญ่ อันนี้จอบใหญ่สวยๆนะครับ เดิมๆจากวัดปีสามห้านะครับผมเนื้ออัปปะก้านะครับผม อันนี้จอบใหญ่ อันนี้จอบเล็กนะครับผมนี่ ประกอบไปด้วยสามองค์นะครับจอบเล็กจอบใหญ่ และรูปหล่อเนื้ออัปปะก้านะครับผมนี่ปีสามห้า นี่ด้านหลังมีปีพศบอกชัดเจนนะครับ นี่นะครับอันนี้ตอนตอนที่ออกจากวัดก็ทำบุญมาชุดละสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทวันนี้ผมมีมาประมาณ สองสาม ชุดนะครับผมมีมาแบ่งปันเผื่อท่านใดอยากได้นะครับผมนี่ นี่กดสวยๆเดิมๆเลยนะครับปีสามห้านะครับรุ่นฉัตรมงคล รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับผมครบชุดนะครับออกวัดวังตะโกวัดเก่าหลวงพ่อเงินนะครับผมชุดนี้ผมเอาแปดร้อยบาท แปดร้อยบาทนะครับ จิ้งจกหลวงปู่นายนี่โอ้โหจิ้งจก งาแกะจิ้งจกหลวงปู่นายรุ่นแรกๆเลยนะครับดูครับสวยมากนะครับดู นี่เก่านะครับผมเดี๋ยวดูรอยจานชัดเจนนะครับผม นี่สวยมากครับเป็นหลวงปู่นายวัดบ้านแจ้งพระนครศรีอยุธยานะครับผมนี่เก่าๆเลยครับนี่ งาเก่าสวยมากนะครับดู นี่อย่างสวยเลยนะครับจิ้งจกไม่ได้เลี่ยมนะครับผมเอาแปดร้อยครับผมแปดร้อยเนี่ยนะครับผมแปดร้อยบาท สวยจริงครับสวยจริงแปดร้อยบาทนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินก้นก้นมีโคดยันอุแบบนี้ นะครับผมแต่ผมไม่มั่นใจว่าว่าเป็นที่ใดนะแต่ดูสวยดีนะครับผมนี่ รูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อเงิน นี่นะครับก้นโคดอุแบบนี้เผื่อท่านใดชอบเล็กๆเอาไปให้เด็กคล้องนะครับผมเนี่ย นี่พระใหม่ๆนะครับไม่เก่าเท่าไหร่นะครับผมแต่น่าใช้อยู่นี่ เอาสามร้อยพอครับผมสามร้อยนะครับรูปหล่อสามร้อย มีสององค์นะจำไม่ผิดนะครับรูปหล่อหลวงปู่ทิมนี่นะครับรูปหล่อหลวงปู่ทิม หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่รูปหล่อเนื้อโลหะผสมแบบนี้ นี่นะครับรูปหล่อหลวงปู่ทิม วัดละหาดไร่จังหวัดระยองนี่นะครับ ก้นตอกโค้ดนะครับผมนี่ดูโค้ดอันนี้เป็นโค้ดนะครับเนี่ยแต่เขาตอกไม่เต็มใบเนาะ นี่มีโค้ดนะครับผม ไม่มั่นใจปีใดนะครับเอา เอาสี่ร้อยครับผมเอาสี่ร้อยบาทสี่ร้อยบาท หลวงพ่อทวดอันนี้ออกวัดคอกหมูเนี่ยหมูเก้าตัวผมได้มาอีกหนึ่งองค์นะครับหมูเก้าตัวนะครับเนี่ยต่อโค้ดหมูเก้าตัว หกร้อยบาทราคาเดิมครับผมหลวงปู่ทวดเตารีดหลวงปู่ทวดออกวัดคอกหมู เนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะครับผมออกวัดคอกหมูนะครับผม นี่นะครับสวยเดิมนะครับ หกร้อยบาท อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดเตารีดหน้าตัวทอเนี่ยอันนี้นิยม หน้าตัวทอคือเห็นไหมครับเนี่ยด้านหน้าจะมีทอทหารเนี่ยนะครับผมแล้วมีเส้นวิ่งวิ่ง เป็นหลวงปู่ทวดเตารีดหน้าตัวทอ อันนี้ก็มีผิวเปิดบ้างนิดหน่อยตามธรรมชาติแต่สวยนะครับเนี่ยดูรายละเอียดชัดเจน นี่นะครับผมหลวงปู่ทวดเตารีดหน้าตัวทอ นี่ นะครับวัดช้างให้นะครับผม นี่นะครับบล็อกเห็นเส้นเสานะครับเนี่ยเสาอากาศคือเห็นเห็นเส้นเส้นแต่นี้เส้นอาจจะไม่ชัด แต่เดี๋ยวหามุมก่อนนี่นะครับต้องมองมุมอย่างนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเส้นอ่าเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเส้นเสาอากาศก็คือเส้นมันจะมีเส้นวิ่งเห็นไหมครับนี่ชอช้างงองูทะลุยันขึ้นมาเนี่ยนะครับผมเนี่ย แต่ละองค์จะชัดกับไม่ชัดต่างกันแล้วแต่การปั๊มมาติดมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเนี่ยแต่อันนี้ก็จะเรียกได้ว่าเป็นบล็อกเสาอากาศเนี่ยนะครับเพราะมีเส้นอยู่ นี่นะครับผม เอาเจ็ดร้อยบาทครับผมเจ็ดร้อยบาทเจ็ดร้อยบาทสวยเดิมครับ หน้าตัวทอหลังหนังสือเจ็ดร้อย พระชัยกระไหลทองหลวงปู่ทิมวันนี้เลี่ยมจับขอบเลี่ยมเงินมานะครับนี่สวยนะครับผมนี่ กระไหลทองเปียกทองสวยมากนะครับนี่เลี่ยมเงินนะครับเลี่ยมเงิน พระชัยหลวงปู่ทิมนะครับผมหลวงปู่ทิมนี่ แต่ปีใดผมไม่มั่นใจนะครับผมนี่เลี่ยมเก่ามาเลย สวยๆนะครับนี่ดูสวยมากนะครับนี่เอาห้าร้อยครับผมห้าร้อย ห้าร้อย ปิดตายันยุ่งหลวงพ่อเกษมปีหนึ่งแปดผมมีมาสององค์ นี่นะครับเผื่อท่านใดชอบปีหนึ่งแปดนะหลวงพ่อเกษมมีกระไหล่เงินกับกระไหล่ทองนี่นะครับปิดตายันยุ่งหลวงพ่อเกษมปีหนึ่งแปด มีมาสองกล่อง ใต้ฐานเขาจะตอกโค้ดนี่นะครับผมนี่ นี่นะครับสวยๆใต้ฐานตอกโค้ดแบบนี้ นี่มันกระไหล่ทองสวยเดิม ปิดตายันยุ่งนะครับผมนี่ นี่นะครับหลวงพ่อเกษมนะครับผม อันนี้กระไหล่ทองนะครับ กระไหล่ทองแล้วอันนี้กระไหล่เงินตอกโค้ดที่ฐานเหมือนกันนะแต่โค้ดจะคนละตัวกระไหล่เงินก็จะแบบนี้ เอาโค้ดเดียวกันนะครับอันนี้กระไหล่เงิน นี่นะครับสวยๆนะครับผม นี่นะครับ ปิดตายันยุ่งหลวงพ่อเกษมเขมโก อ่าถ้าแยกกล่องละผมขอกล่องละสี่ร้อยนะครับถ้าแยกกล่องละสี่ร้อยแต่ถ้ารับคู่ขอเจ็ดร้อยบาทนะครับผมเจ็ดร้อยบาทนะครับ ต่อมาเป็นปกโพเก้าใบเนื้อว่านขาวๆแบบนี้ นะครับหลวงพ่อกวยปกโพพิมพ์ใหญ่โพเก้าใบนี้กรอบเขาเก่านะครับก็เลยพิจารณายาก แต่องค์พระสวยนะครับผมสวยสมบูรณ์ไม่แตกหักมองอย่างนี้ดีกว่านะครับด้านหลังเป็นแม่ธรณีมวยผมพร้อมพร้อมพร้อมเม็ดพลอยต่างๆนี่นะครับ ปั๊มแม่ธรณีมวยผมแล้วมีเม็ดพลอยต่างๆประมาณนี้เก่าๆดีนะครับผมนี่ อาจจะมองพิจารณายากแต่พระสมบูรณ์นะเป็นที่กรอบเขากรอบเขาเหลืองเก่าไปหน่อยนะครับผมแต่สวยครับสวย เอาหกร้อยพอครับหกร้อย <coughs> สมเด็จนี่อันนี้มีใบใบรับรองให้นะครับผมแต่ไม่ไม่ได้ใบประกวดนะครับเป็นใบรับรอง นี่เป็นการ์ดใบรับรองนะครับเนี่ยนะครับว่าเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ฐานแซมนะครับผมวัดใหม่อมรส นี่นะครับผมกทมนะครับนี่ กุวัดใหม่อมรสนี่นะครับด้านหลังเขาจะมีตาปั๊มแบบนี้ มีมีการ์ดให้นะครับผมในการ์ดบัตรรับรอง นี่นะครับการ์ดแข็งนะครับผมการ์ดแข็ง <coughs> พิมพ์ฐานแซมเนี่ยสวยนะครับผมกุวัดใหม่นะครับ สวยมากนะครับเนี่ยสวยเดิม ประมาณนี้นะครับด้านหลังจะมีตาปั๊มแบบนี้นะครับกุวัดใหม่อมรสนะครับ อันนี้พร้อมการ์ดบัตรรับรอง พร้อมการ์ดบัตรรับรองผมเอา แปดร้อยบาทครับผมแปดร้อยบาทแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาท แปดร้อยนะครับผม ต่อมาเหรียญ หลวงพ่อวัดดอนตันนี่นะครับผมโอ้โหนานๆเจอนะครับเหรียญกระไหลทองเหรียญกงจักรแบบนี้ นี่นะครับเนื้อทองแดงกระไหลทอง นะครับเหรียญหลวงพ่อวัดดอนตันนะครับผมท่าวังผานี่นะครับท่าวังผา นี่สวยๆนะครับผม นี่นะครับ กระไหลทองสวยเดิมมากนะครับนี่กระไหลทองสวยๆนี่นะครับ
เอ้ยอย่าบูลลี่ สกุชชี่
เหรียญนี้ผมเอา เหรียญนี้ผมเอาห้าร้อยบาทพอครับผมห้าร้อยบาทสวยๆนะครับห้าร้อย ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อ
มาหันหน้า
หลวงพ่อเอียดเนี่ยโอ้นี้เหรียญเก่า นี่นะครับผมเหรียญเก่าหลวงพ่อเอียด ที่ระลึกทำบุญอายุแปดสิบปีนะครับผมนี่
หอมแล้ว
นี่นะครับหลวงพ่อเอียด
เอาใส่เกงในลูก
นี่นะครับเหรียญเก่าๆหลวงพ่อเอียดนะครับผมเหรียญนี้เอาหกร้อยครับผมหกร้อยบาท นี่สวยคลาสสิกนะครับประมาณนี้ หกร้อยบาทครับผมหกร้อยบาทเหรียญหลวงพ่อเอียด หกร้อยนะครับเหรียญ หลวงพ่อหลวงปู่โต๊ะนี่นะครับ เหรียญหลวงปู่โต๊ะเนื้อทองแดงกระไหลทองนานๆเจอนะครับเหรียญหันข้างแบบนี้ นี่นะครับผมสวยนะครับเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองหลวงปู่โต๊ะ
กินข้าวป้อนเอาเร็ว
ดูรายละเอียดชัดเจนนะครับผมนี่ นี่กระไหลแบบนี้เลยนะครับกระไหลเข้มๆเลย
สุดหล่อน้อง
นี่นะครับผมขอบตัดชัดเจนนะครับอันนี้ปีสองสามนะครับผมอยู่เย็นเป็นสุขน่าจะชื่อรุ่นนะครับเนี่ย
เอานั่ง
รายละเอียดชัดเจนดูเส้นคมๆตัวหนังสือคมชัดนะครับผมปีสองสาม เอาหกร้อยครับผมหกร้อย หกร้อยบาทสวยนะครับเนี่ยกระไหลทองสวยเดิมเลย เนี่ยดูครับเข้มๆเลยนะครับหกร้อยบาท เหรียญอัปปาก้าอาจารย์ฟั่นรุ่นสามนี่รุ่นสามนะครับอันนี้รุ่นสาม นี่นะครับเหรียญอัปปาก้าอาจารย์ฟั่น สวยๆเดิมๆนะครับเนื้ออัปปาก้า พระอาจารย์ฟั่นอาจารโลเนื้ออัปปาก้ารุ่นสามนะครับรุ่นสาม เหรียญนี้เอาหกร้อยครับผมสวยๆปีศูนย์แปดนี่ตัวหนังสือชัดเจน รุ่นสามปีศูนย์แปดสิทธิ์ทอสร้างถวาย ตัวหนังสือชัดเจนนะครับผมนี่ หกร้อยบาทครับผมหกร้อยบาท สวยๆครับดูขอบตัดชัดเจน หกร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อชากระไหลทองนี่นะครับ นี่นะครับเหรียญหลวงพ่อชาเนื้อทองแดงกระไหลทอง สวยเดิมนะครับดูรายละเอียดชัดเจนดูครับนี่ เหรียญหลวงพ่อชานะครับเหรียญหลวงพ่อชา เหรียญหลวงพ่อชาเอาห้าร้อยครับผมห้าร้อยบาทเหรียญหลวงพ่อชากระไหลทอง นี่นะครับตัวหนังสือชัดเจน เหรียญหลวงพ่อชากระไหลทองนะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับนี่ ขอบตัดชัดเจนครับปีหนึ่งแปดนะครับรุ่นแรกปีหนึ่งแปด ห้าร้อยบาทครับผม ห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทนะครับ ต่อมาเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่หมุนเททองหล่อเนื้อนวะหล่อโบราณนะครับผมนี่ เนื้อนวะเทหล่อโบราณนะครับผมราวๆปีประมาณปีสี่สามนะครับผมนี่ นี่นะครับเป็นเหรียญหล่อ นี่เขาจะต่อโค้ดนะครับอันนี้หมายเลขสามศูนย์ศูนย์นะครับผมต่อโค้ดด้านข้าง โค้ดอาจจะไม่ค่อยเห็นชัดนะครับแต่มีหมายเลขกำกับเนี่ยไหมครับเนี่ย สามศูนย์ศูนย์นะครับหมายเลขสามศูนย์ศูนย์ นี่มีโค้ดด้านข้างแล้วก็หมายเลขนะครับผมเนี่ยสวยนะครับผมนี่ หลวงปู่หมุนนานๆเจอนะครับเป็นเนื้อนวะนะครับนวะหล่อโบราณแบบนี้ เอาเจ็ดร้อยครับผมเจ็ดร้อยบาทหลวงปู่หมุนนะครับ ต่อมาเป็นหลวงพ่อทวดหลังอาจารย์นองปีสามแปด <coughs> นี่นะครับหลวงพ่อทวดหลังอาจารย์นองปีสามแปด นี่นะครับผมนี่ฝั่งนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวดนี่หลวงปู่ทวด ด้านหลังเป็นอาจารย์นองนี่วัดทรายขาวปีสามแปด ต่อโค้ดชัดเจนนะครับผมนี่ต่อโค้ดสองโค้ด นี่โอ้โหสวยนะครับเลื่อนสมณศักดิ์ อาจารย์นองปีสามแปดสวยๆนานๆเจอนะครับผมนี่เพิ่งได้มาเป็นเหรียญแรกเลย เอาห้าร้อยบาทครับผมห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทสวยเดิมครับอันนี้เป็นอาจารย์นองฝั่งนี้เป็นหลวงพ่อทวด นี่นะครับห้าร้อยบาทนะครับปีสามแปด ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนี่ เนื้อทองแดงลมดำสวยๆนะครับผมโอ้โหนี่สวยเดิมเลยนะครับดู สวยเดิมนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ เหรียญเสเสมาเนื้อทองแดงลมดำเผื่อใครอยากได้ไว้บูชานะครับผมนี่ หลังยันประมาณนี้นะครับผมนี่หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับสวยเดิมครับผมนี่ ดูเส้นคมๆรายละเอียดผิวเดิมเอาห้าร้อยครับผมห้าร้อย ห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทนะครับต่อมาเป็น เอ่อเหลืออยู่เหรียญหนึ่งนะครับเป็นเหรียญแจกนะครับเป็นเนื้อตะกั่วหลวงปู่ศิลาอันนี้เป็นปั๊มนำเลิกนะครับเป็นเหรียญยืนแบบนี้นะครับผมเนี่ย เป็นเนื้อตะกั่วนะครับหลวงปู่ศิลานี่นะครับหลวงปู่ศิลาต่อโค้ดนะครับ แจกเนี่ยแล้วก็มีโค้ดยันด้านข้างเห็นไหมครับเนี่ย ต่อโค้ดเป็นตะกั่วนะครับผม <coughs> ตะกั่วรองพิมพ์ นี่หลังเรียบมีรอยจานแบบนี้นะครับหลังเรียบมีรอยจาน หลังเรียบมีรอยจานแบบนี้นะครับผมอันนี้เขาแจกนะครับทำแจก น่าจะปั๊มนำเลิกทำแจกเพราะว่าเขาปั๊มไว้เลยว่าแจกนะครับผมนี่ สวยหายากนะครับผมนี่นะครับเหรียญนี้เอา หกร้อยบาทนะครับผมหกร้อยบาทหกร้อยบาทนี่ สมเด็จแม่เหล็กดิแบบคือจะไงเป็นเนื้อโลหะแบบดูดติดกันนะครับผมเนี่ย เป็นเหมือนแบบพวกเนื้อแม่เหล็กเนื้ออะไรนะครับผมเนี่ยจะมีเป็นสามสีทองเงินแล้วก็ดำแบบนี้ เนี่ยแม่เหล็กดูดแบบดูดติดกันนะครับผมเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย ผมไม่รู้ว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับคนเขาบอกเป็นสมเด็จเหล็กเหล็กไหลหรือว่าเหล็กอะไรที่ดูดกันได้นะครับผมอันนี้ก็ไม่ทราบจริงๆนะครับข้างหลังจะเรียบแบบนี้ แต่สวยนะครับผมเนี่ยข้างหลังเรียบแบบนี้ ข้างหลังเรียบแบบนี้นะครับผมเนี่ย ต้องมาไปไปคงไปเป็นชุดนะครับผมเนาะสวยเอาเป็นชุดเอาชุดละเก้าร้อยครับองค์ละสามร้อยเนี่ยไม่ได้แยกนะครับผมผมขอชุดเดียวละกันถ้าแยกก็ต้องขอ ถ้าแยกองค์ละสี่ร้อยแต่ถ้ายกชุดเก้าร้อยเอางี้ดีกว่านะครับผมเผื่อบางคนแบบอยากได้แค่สีสีเนาะถ้าแยกนะครับองค์ละสี่ร้อยแต่ถ้ายกชุดไปเลยครับเก้าร้อยบาทนี่สวยทุกองค์นะครับผมสวยเดิมแบบนี้แม่เหล็กดูดติดกันได้ดูดติดกันได้แบบนี้นะครับเนี่ยดูดกันติดกันเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยดูนะครับ ประมาณนี้ไม่ทราบที่นะหลังเรียบแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ เอานี่เก้าร้อย เม็ดแตงหลวงปู่ทวดเนื้ออัปปาก้าลงยามีมาสองเม็ดนะครับผมนี่เล็กๆเด็กคล้องครับผม อัปปาก้าลงยาลงยาแดงลงยาน้ำเงิน หลวงปู่ทวดเม็ดแตงนะครับเม็ดแตงหลวงปู่ทวดหลังหลวงปู่ทิม นี่นะครับด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิม หลังหลวงปู่ทิมสวยเดิมนะครับผมเนี่ยมีเส้นๆวิ่งๆเลย สวยทั้งคู่นะครับผม คู่เลยห้าร้อยบาทนะครับไปให้เด็กของนะคู่นี้ห้าร้อยบาท ส่วนนี้เลี่ยมเงินมาพร้อมครับผมกระไหลทองสวยๆ เม็ดแตงหลวงปู่ทวดหลังหลวงปู่ทิมเหมือนกันกระไหลทองเลี่ยมเงินมาพร้อมครับ <coughs> กระไหลทองนะครับเลี่ยมเงินมาพร้อมสวยนะครับผมเนี่ยกระไหลทองเลี่ยมเงินเม็ดแตงนะครับผม เลี่ยมเงินมาพร้อมคล้องเลยนะครับ อันนี้ขอค่ากรอบเงินหน่อยนะ อันนี้เอา อันนี้เอาเก้าร้อยบาทครับผมเก้าร้อยบาทนะครับเก้าร้อย เหรียญกลมเนื้อปากก้าหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนี่ เหรียญกลมนะครับผมเหรียญกลม นี่นะครับเหรียญกลมหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับผม อันนี้ปีศูนย์หกนี่นะครับผมนี่ ปีศูนย์หก ก็ผิวก็เลอะๆตามธรรมชาตินะครับผมนี่ นี่นะครับผมนครปฐมปีศูนย์หกหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ นี่เอาห้าร้อยครับผมห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทนะครับผม นี่นะครับห้าร้อยบาทนะครับ เหรียญพระพุทธชินราชไม่ทราบที่เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นกระไหล่เงิน เนี่ยเป็นเหรียญประมาณนี้นะครับเผื่อใครใดชอบนะผมไม่มั่นใจว่าที่ใดนะแต่สวยดีนะครับเป็นกระไหล่เงินเดิมๆเลย เห็นไหมครับดูดูผิวนะครับเนี่ย ผิวสวยนะครับออกโดนแสงโดนอะไรจะออกม่วงๆลุ้งๆเลยนะครับผม เนี่ยประมาณนี้เป็นกระไหล่เงินนะครับ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนี่แหละครับแต่ไม่ทราบที่สวยมากนะครับเอาห้าร้อยครับผมห้าร้อยเหลี่ยมพร้อมคล้องเลย ห้าร้อยเหรียญหลวงพ่อกันนี่โอ้นี่เหรียญเก่า เหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตเก่าๆเลยนะครับนี่อัปอัปปาก้านะครับผมเนี่ย น่าจะใช่นะครับผมเนี่ยแต่เพราะว่าออกดำๆเลย นี่นะครับเป็นเหรียญเก่าแต่ผมไม่มั่นใจว่าจะทันในยุคปีเก่าแรกๆเลยไหมแต่บอกเลยว่าเหรียญคลาสสิก แล้วชัดดูครับผมเนี่ยลองดูนะครับผมเนี่ย ชัดๆผมให้นำไปลุ้นดูนะครับผมก็ไม่มั่นใจแต่ดูรายละเอียด ชัดเจนอยู่ในตลับเก่าๆนะครับผมเนี่ย เนี่ยประมาณนี้นะครับรายละเอียดเขาชัดเจนนะครับตัวหนังสือก็ชัดอยู่ ดูนะครับประมาณนี้ นี่นะครับเผื่อท่านใดชอบนะครับผมเนี่ย พร้อมตลับเนี่ยผมเอาห้าร้อยพอครับแบ่งๆกันไปห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทอันนี้เป็นเจ้าสัว จอบเป็นจอบเจ้าสัวกระไหลทองข้างหน้าเป็นพระพุทธแบบนี้เหรียญแบบเหรียญคล้ายๆเหรียญเจ้าสัวนะครับผมเนี่ยสวยนะครับผมนี่โหสวยมากดูกระไหลเขาสวยกิ๊บเลยนะครับรายละเอียดชัดเจน นี่นะครับผมนี่ผิวสวยมากนะครับ โชคดีมั่งมีสีสุขวัดหัวโกรกนะครับผมนี่นะครับวัดออกวัดหัวโกรก นี่นะครับต่อโค้ดด้านบนนะครับผมสวยจริงนะครับเนี่ย พร้อมตลับเลยสวยๆเลยครับเนี่ยเอาสามร้อยครับสามร้อย อันนี้เป็นของ เอ่อ เดี๋ยวนะครับอันนี้น่าจะเป็นหลวงหลวงปู่โต๊ะนะครับเนาะใช่ นะครับผมเนี่ยสมเด็จหลังศิวลีนะครับผม นะครับน่าจะเป็นหลวงปู่โต๊ะ นะครับผม ประมาณนี้สวยๆนะครับผมเนี่ย อืมถ้าไม่หลวงปู่โต๊ะก็หลวงปู่กวยถ้าผิดต้องขออภัยเอาห้าร้อยพอครับผมจะไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อปู่โต๊ะหรือหลวงพ่อกวยก็ได้ครับแบบนี้ผมผมผมก็ไม่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม เอาห้าร้อยพอครับห้าร้อยเหรียญจุฬาลงกรณ์นี่นะครับเหรียญป่าพ่อนะครับผมนี่เลี่ยมพอพร้อมเลย นี่นะครับผมคลาสสิกเก่าๆนะครับผมเนี่ยเอาห้าร้อยครับผมเลี่ยมหนาๆเก่าๆคลาสสิกเลยครับ นี่นะครับผม นี่เหรียญป่าพ่อนะครับสวยๆนะครับผมเนี่ย รายละเอียดประมาณนี้นะครับ นี่เหรียญจุฬาลงกรณ์นะครับผม เอาห้าร้อยบาทนะครับเลี่ยมเก่าข้างเนี่ยเลี่ยมเก่าคลาสสิกเลยดูครับดูงานเลี่ยมเนี่ย ห้าร้อยบาทนะครับ หลวงปู่ทวดออกวัดพระโคะเนี่ยพอคอพระโคะ นี่ออกวัดพระโคะนะครับผมเนี่ยเนื้อว่านมวลสารปิดทองออกวัดพระโคะเอาสามร้อย ก้นฝังตะกรุดนะครับออกวัดพระโคะเนี่ยพอคอ ชัดเจนหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านมวลสาร หลังปั๊มเป็นเจดีย์แบบนี้ เนื้อว่านมวลสารนะครับ เนี่ยฝังตะกรุดนะครับผมออกวัดพระโคะเนี่ยเอาสามร้อยครับผมสามร้อย พระผงจันลอยหลวงปู่โต๊ะเนื้อกลมนี่เนื้อออกเหลืองๆประมาณนี้ พระผงจันลอยขนาดก็ประมาณเหรียญหนึ่งบาทนะครับ เหรียญหนึ่งบาทนี่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี พร้อมกรอบไมคอนนะครับสวยๆเดิมๆเหลือหนึ่งองค์ เหลือหนึ่งองค์เอาห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาท สมเด็จเก่าไม่ทราบที่หรือเนื้อลายๆแบบนี้ นี่นะครับสมเด็จเก่าไม่ทราบที่เนื้อลายๆแบบนี้นะครับผมเนี่ย เนื้อลายๆมาพร้อมตลับสวยๆหนาๆเลยนะครับผมเนี่ย เนื้อลายๆแบบนี้ผมไม่มั่นใจว่าเป็นที่ใดนะ ลองพิจารณาดูนะครับผม นี่นะครับสมเด็จเนื้อลายประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผม นี่พร้อมตลับหนาใหญ่นะครับผมตลับลงยาตลับสแตนเลส ห้าร้อยบาทครับผมห้าร้อยบาท อันนี้เขาเรียกอะไรหนุมานนะครับเนาะ หนุมานถือเศียรประมาณนี้นะครับพิมพ์อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเป็นพวกเครื่องรางนะครับผม แต่ผมไม่มั่นใจว่าเป็นที่ใดนะครับผมเนี่ย นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูทรงนะหนุมานอันนี้เขา ถือเศียรแบบนี้นะครับผมเนี่ย อาจจะเรียกไม่ถูกต้องขออภัยนะครับผมประมาณนี้เนื้อโลหะ เนี่ยนะครับผมประมาณนี้ผมก็ไม่มั่นใจว่าเป็นที่ใดนะ เนี่ยนะครับด้านหลังเป็นแบบนี้ เผื่อท่านใดชอบนะครับเอาสามร้อยครับผมสามร้อย เนี่ยเอาสามร้อยบาทนะครับผมสามร้อยบาท เดือยงูเหลือมนี่นะครับแม่นางกวักด้านหลังพยัญแม่นางกวักเดือยงูเหลือม ผูกผ้าสามสีเมตตาค้าขายครับผมเนี่ยสายค้าขายนะครับเดือยงูเหลือมแต่ผมไม่มั่นใจที่ใดนะเขียนยันอักขระไว้มานี้เอาห้าร้อยเหมือนเดิมครับ ห้าร้อยนะครับผมขุนแผนนี่ฝังตะกรุดนะครับผมหลวงปู่ทิม นี่นะครับหลวงปู่ทิมขุนแผนหลวงปู่ทิม นะครับผมนี่ขุนแผนหลวงปู่ทิมเนี่ยเห็นไหมครับในปั๊มเองเห็นไหมครับหลวงปู่ทิม นะครับผมขุนแผนหลวงปู่ทิมประมาณนี้นะครับผมเนี่ย นี่นะครับขุนแผนหลวงปู่ทิม ด้านหน้ามีพลอยและฝั่งตะกรุดนี่มีตะกรุดหนึ่งดอก อันนี้รุ่นใหม่นะครับผมประมาณปีห้าสองนี่เอง เนี่ยนะครับเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะครับสองห้าห้าสองหรือห้าสามประมาณนี้นะครับผมเนี่ย มีมีบอกไว้นะครับผมอันนี้รุ่นใหม่ นี่นะครับผม หรือไม่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมหาไฟส่องก่อน สองห้า ประมาณเนี้ยครับผมไม่ห้าสองก็หกสองอะไรมาอยู่ในเกณฑ์เนี้ยนะครับรุ่นใหม่เนี่ย นี่นะครับเอาสามร้อย สามร้อยบาทแต่มีตะกรุดสามร้อย อันนี้เป็นชุดนี่ครับเป็นเขาบอกว่าเป็นเนื้ออ่าเป็นพวกเนื้อชันหมากนะครับผมเนี่ยเป็นชุดหลวงพ่อเงินนี่นะครับเป็นพวกเนื้อว่านมวลสารเนื้อชันหมากเบาๆนะครับผมไม่ใช่เนื้อโลหะนะ นี่นะครับเนี่ย นี่นะครับมีชันหมากมีรูปหล่อหลวงพ่อเงินปั้นนะครับปั๊มเนี่ยครับเป็นพวกเนื้อดินเนื้อว่านชันหมากอะไรประมาณนี้จะสวยมากนะครับในคลาสสิกเก่าๆแต่ไม่มั่นใจว่าเป็นเกจิท่านใดทำ นี่นะครับผมเนี่ยเป็นเนื้อดินเนื้อว่านนะครับ นี่ปั๊มเป็นหลวงพ่อเงินสององค์ องค์ลอยแบบนี้แล้วนี้เป็นชั้นหมากนะครับผมเนี่ย ชั้นหมากนะครับคลาสสิกมากเก่าๆได้มาบ้านๆแบบนี้นะครับ ไม่ทราบที่นะครับผมเนี่ยเผื่อท่านใดชอบเนี่ยแต่ผมว่าดูเก่าดิ ดูเก่าและคลาสสิกดูนะครับผมเนี่ย ปั๊มเป็นหลวงพ่อเงิน นี่นะครับเป็นเนื้อดินอันนี้ชั้นหมากชัดเจนนะครับผมเนื้อดินเนื้อว่านประมาณนี้ นี่ไม่ทราบที่นะชุดนี้ผมเอาห้าร้อยพอครับไม่ทราบที่ห้าร้อย ห้าร้อยมีดนี่โอ้โหดูครับสวยมาก มีดนะครับอ่าตัวบาด้ามนะครับปลายด้ามปลายปอกเก้านิ้วตัวใบห้านิ้วเป็นของหลวงพ่อคูณนี่นะครับมีดหลวงพ่อคูณ นี่นะครับหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับตัวใบเหล็กห้านิ้ว นี่นะครับนานๆเจอครับผมสวยมากดู หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปีสามหกมีดปีสามหก นี่มีดปีสามหกแล้วดูความสวยนะครับเนี่ย ดูปอกเห็นไหมครับเนี่ยปอกเป็น เป็นกระไหล่นาคเลยนะครับดูเนี่ย เหมือนเหมือนเขาเรียกว่าสามกษัตริย์นะครับมีพวกเงินนาคอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเนี่ยสวยจริงครับผมดู นี่นะครับแล้วก็ฝังตะกรุดสามดอก ที่ปอกแบบนี้นี่ที่ด้ามนะครับผมนี่ฝังตะกรุดสามดอกที่ด้าม อันนี้สวยจริงครับผมนี่และนี่เขาก็พันเชือกไว้ชาวบ้านเขาพันเชือกไว้สวยนะครับผมดูครับดูเนี่ย เก่าๆเนี่ยนะครับดูด้ามเป็นนาคแบบนี้นะครับผมเนี่ย สวยจริงนะครับผมดูครับดูลายเขาพันไว้ไว้ใช้ไว้ดึงไว้จับนะครับผมนี่ นี่นะครับผมนี่สวยจริงนะครับสวยเก่า นี่เห็นไหมครับดู สามสีสองสีแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ยสวยจริงครับผมสวยๆเลยครับดู นี่นะครับ นี่สวยนะครับเอาเล่มนี้เอา หนึ่งพัน บาทครับผมหลวงพ่อคูณปีสามหก หนึ่งพัน บาท สวยๆนะครับผมแล้วก็ ตะกรุดตะกรุดตะกั่วพอกข้างฝั่งแบบปิดทองไว้แบบเนี้ยอย่างเงี้ยเขาพอกข้างนะครับผมเนี่ยพอกไว้ นี่นะครับพันเชือกก่อนนะพันเชือกพอกข้างหรือไม่ก็ลงรักอยู่ในเกณฑ์นี้เป็นตะกั่ว นี่นะครับผม แต่ด้านในผมว่าเป็นทองแดงแล้วปิดท้ายด้วยตะกั่วนี่นะครับน่าจะเป็นสองกษัตริย์ นี่นะครับผมปีทั้งทองแดงและปิดท้ายด้วยตะกั่ว ประมาณนี้นะครับผมเนี่ย นี่นะครับผมเดี๋ยวดูนะครับน่าจะใช่ไหม น่าจะใช่นะครับผมปิดท้ายด้วยจะเป็นตะกั่วนะครับเพราะสีเนี่ย สีอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับเป็นสีตะกั่วเนาะ เนี่ยทองแดงสลับตะกั่วประมาณนี้นะครับผมนี่ความยาว ความยาวสี่นิ้วนะครับเก่าดีนะครับผมนี่ความยาวสี่นิ้วมีน้ำหนักเลยครับผมเนี่ย ไม่ทราบที่นะผมเอาห้าร้อยพอครับห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อยโอเคก็ครบถ้วนนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ไม่เก่าค้าเค้ากันไปเหมือนเช่นเดิมนะครับก็มีมาแบ่งปันในช่วงเช้านะครับผมคงขออภัยจริงๆสำหรับลูกค้าที่ไม่ทันหลวงปู่ศิลาเดี๋ยวบ่ายวันนี้นะครับมีนัดลูกค้าอีกท่านหนึ่งเป็นลูกค้าท่านเดิมแล้วแหละครับผมเดี๋ยวจะลองเข้าไปดูว่าจะมีอะไรมาแบ่งอีกไหมนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็ราคาเริ่มขยับกำลังเป็นที่นิยมต้องการหานะครับประมาณนี้นะครับแต่ผมก็ ถ้าราคาขยับก็ว่ากันไปตามทุนแต่เราก็ไม่ได้ขยับเยอะอะไรนะครับผมนิดๆหน่อยๆพอได้แบ่งปันกันไปนะครับพอได้พูดคุยทักทายแบ่งปันนะครับผมโอเคน้องเกมวันนี้ไปโรงเรียนใช่ไหมครับ
ใช่
อ่ะ มีอะไรจะฝากไหมครับผม
นี่
อ่ะอย่าลืมอะไรครับ โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านมากนะครับผมวันนี้น้องเกมไม่พูดไม่ฝากนะครับผมก็ขอ
เกมจะฝาก
อ่ะฝากว่า
กดไลค์กดแชร์กดกดติดตามกดติดตามกดกระดิ่งให้กับเราเอาเราของน้องเกมนะครับ
โอเคนะครับวันนี้อาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> อาการไม่ดีโอเคครับผมขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆรวยๆรวมถึงผมด้วยแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปครับกล่าวพร้อมกันว่า
สวัสดี
สวัสดีครับ